คนที่จะอยู่รอดแล้วก็จะอยู่ไปต่อไปเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ พวกเราทุกคนใน Pacific Pipe เชื่อนะคะคือคำว่า change change ของเราเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลง เราเชื่อว่าเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย เราเปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไป เราเปลี่ยนจากการขายท่อเหล็กธรรมดาธรรมดานะคะ มาขายเหล็กแผ่นละ เราเริ่มขายเป็น solution เพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าให้มากขึ้น วันนี้เราต้องมาตอกย้ำในเรื่องของการรับรู้ว่าลูกค้ามอง Pacific Pipe ยังไง เพราะหมายความว่าไม่ว่าคุณจะอยู่แผนกไหน ไม่ว่าคุณจะทำขบวนการไหนขององค์กร ตัวตนของเราต้องมีความเชื่อเหมือนกัน มีรู้เป้าหมายขององค์กรแบบเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องปรับตัวแล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลง C ตัวแรก คือ customer experience คือการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้านะคะ ก็คือมีจิตใจให้บริการเนาะแล้วก็ให้บริการที่ดีสร้างความประทับใจกับคนที่มาใช้บริการของเรา Honesty and integrity เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นค่านิยมขององค์กรเรา แรกเริ่มมาเลย คือเราต้องซื่อสัตย์สุจริตนะคะ แล้วก็ให้บริการกับลูกค้าให้บริการหรือว่าแม้แต่ครั้งในการทำงานจะต้องมีจริยธรรมในการทำธุรกิจนะคะ accountability กับ reliability คือความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นที่เชื่อถือได้ แน่นอนทุกคนมีภาระหน้าที่รับผิดชอบไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหน เราจะมีรายละเอียดของงานแต่ละงานไม่เหมือนกัน ความรับผิดชอบต่องานก็คือคุณทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ แล้วก็คำว่า reliability เนี่ยจะเป็นคำว่าเชื่อถือได้ ต้องบอกว่า accountability กับ reliability ก็เป็นคุณสมบัติ อย่างหนึ่งที่ Pacific Pipe ต้องมี เพราะว่าหมายความว่าเรารับผิดชอบต่อหน้าที่การปฏิบัติงานของเรา แล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือ Networking and Collaboration ก็หมายถึงการมีเครือข่าย มีความสัมพันธ์ เราไม่ได้ทำงานคนเดียว เราทำงานกับเพื่อนร่วมงานในแผนก เพื่อนร่วมงานต่างแผนก มีการประสานความร่วมมือ G คือตัว growth กับ development growth ก็คือการเติบโตเนาะ แล้ว development ก็คือการพัฒนา บริษัทเราก็มีตัว G กับตัว D มาตลอดนะ ก็คือมีการเติบโต เติบโตตั้งแต่วันแรกที่เราตั้งบริษัทขึ้นมา สู่ปีที่ 10 สู่ปีที่ 20 สู่ปีที่ 30 ปีนี้เราสู่ปีที่ 50 องค์กรของเราเนี่ยมีเป้าหมายคืออยากให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ สร้างการแข่งขันได้ เพราะฉะนั้น พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนองค์กร พวกเราทุกคนต้องมีการเรียนรู้ ต้องมีการพัฒนาตลอดเวลา อันนั้นคือสิ่งที่อยากจะฝากน้องๆทุกคนค่ะ E E คือ excellent with passion passion คือความลุ่มหลง ความมุ่งมั่น ความตั้งใจที่จะไปสู่ผลงานที่ดีเลิศ เพราะฉะนั้น excellent with passion ก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพาตัวเองไปสู่ผลเลิศ วันนี้ยังดีไม่พอ พรุ่งนี้ต้องดีขึ้นไปกว่านี้อีก เราต้องมุ่งมั่น เราต้องตั้งใจ เราต้องทำเพื่อที่จะให้ดีขึ้นอีก ดีขึ้นไปอีก ดีขึ้นไปอีก อันนั้นคือสิ่งที่เราเรียกว่า excellent with passion ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะว่าวันนี้ถ้าเรา change ได้เนี่ย เราจะเปลี่ยนแปลงและเราจะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ ขอบคุณค่ะ